ช่วงกลางเดือนถึงปลายปลายเดือนกับข้าวกับปลาของอาชีพขายแรงอย่างเราเราก็จะประมาณนี้เลยครับ หลักๆเลยก็จะมีปลาล้าไข่มาม่าปลากระป๋อง ช่วงต้นเดือนเงินเดือนออกก็จะกินดีหน่อย ไม่ได้กินเพื่อที่จะโชว์ไม่ได้กินเพื่อที่จะอวดใคร แต่กินเพื่อที่จะสัมผัสรสชาติแปลกใหม่ถ้ากินได้เยอะร่างกายก็แข็งแรงมีแรงสู้งานต่อในวันใหม่ แต่อาชีพอย่างเราเราถ้าจะกินถ้าจะใช้แบบนั้นตลอดเดือนก็เป็นไปไม่ได้ ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันสูงเกินกว่าค่ารายได้ที่ได้รับมา กับข้าวของลุงโอ๊กวันนี้ก็คือเมนูไข่น้ำสูตรง่ายๆของลุงโอ๊กเอง สูตรนี้เป็นสูตรประหยัดไข่ลูกละหกบาทสองฟองก็สิบสองบาท รวมกับต้นหอมผักชีกำละสิบบาทเป็นยี่สิบสองบาทนี่ประหยัดแล้วนะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเจียวกระเทียมทุบแล้วก็ใส่พริกแห้งไข่น้ำส่วนมากหลายๆคนจะไม่ใส่พริกแต่ลุงโอ๊กชอบใส่พริกเพราะว่าเวลากินแล้วกัดพริกไปรู้สึกว่ามันอร่อยดี หลายคนก็หลายสูตรหลายคนก็หลายรูปแบบครับต่างคนต่างสูตรต่างคนต่างรูปแบบครับตอนยังไม่ทำกับข้าวตอนยังไม่ทำคลิปไม่มีเดทเลยพอทำกับข้าวปุ๊บพอทำคลิปปุ๊บทั้งเดททั้งเสียงเด็กน้อยร้องกระจองงอแงมั่วตัวไปหมดเลยนี่แหละครับคืออุปสรรคการทำคลิปของลุงโอ๊กอย่าว่าแต่การทำคลิปของลุงโอ๊กเลยไม่ว่าใครจะทำอะไรที่ไหนทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคและปัญหากันทั้งนั้นอย่าไปท้ออย่าไปถอยกับสิ่งเหล่านี้มันก็แค่สิ่งที่เราจะต้องก้าวผ่านแค่นั้นเองแดดจะส่องเสียงเด็กจะร้องดังยังไงลุงโอ๊กไม่สนลุงโอ๊กก้มหน้าก้มตาทำกับข้าวทำคลิปอย่างเดียวเพื่อให้ เอฟ ซี ของลุงโอ๊กได้ดูคลิปของลุงโอ๊กในเที่ยงของวันนี้ใส่ไข่ลงไปแล้วคั่วไข่ผัดไข่ให้แตกไม่ให้จับตัวเป็นก้อนใหญ่จนเกินไปแล้วก็ปรุงเครื่องซอสหอยซอสฝาเขียวซีอิ๊วหวานรสดีผงชูรสใส่ลงไปเยอะเกินหรือน้อยเกินลุงโอ๊กไม่รู้ลุงโอ๊กใส่ไปเลยใส่ตะบี้ตะบันใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ต้องห่วงเรื่องความอร่อยลุงโอ๊กทำอย่างไฉนก็กินอย่างฉะนั้นทำเองกินเองแซ่บเองครับการทำกับข้าวของลุงโอ๊กแต่ละครั้งบอกเลยว่าไม่เหมือนกันเพราะว่าสูตรของลุงโอ๊กไม่มีสูตรตายตัวเครื่องปรุงมีอย่างไฉนใส่อย่างฉะนั้นมีแบบไฉนใส่แบบฉะนั้นครับส่วนมากกับข้าวที่ลุงโอ๊กทำส่วนมากจะเป็นกับข้าวที่รสจัดเค็มจัดเปรี้ยวจัดแล้วก็เผ็ดจัดถ้าใครจะทำกับข้าวตามลุงโอ๊กก็ลดปริมาณเครื่องปรุงลงหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มลุงโอ๊กเป็นคนที่ชอบกินเค็มครับใส่เครื่องปรุงให้ครบตามที่ต้องการแล้วก็ผัดไข่กับเครื่องปรุงให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำลงไปรอจนกว่าน้ำจะเดือดขั้นตอนสุดท้ายใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ปิดเตาแก๊สได้เลยต้นหอมผักชีนี่ก็ราคาขึ้นขึ้นลงลงเมื่อวานสามกรัมยี่สิบวันนี้กรัมละสิบบาทไปแล้วคนรวยๆคนมีเงินมีทองยังบ่นว่าแพงแล้วคนรากหญ้าคนจนๆอย่างพวกเราจะบ่นว่าอย่างไฉนเหลาใส่ต้นหอมผักชีไปแล้วก็คนๆให้เข้ากันหน่อยแล้วก็เทใส่ถ้วยได้เลยแล้วก็จะได้ไข่น้ำที่น่ากินน่าอร่อยอย่างชนี้มันน่ากินน่าอร่อยอย่างชนี้แล้วจะเอาอย่างไฉนอีกสดยเจติได้เวลาแล้วลุงโอ๊คก็ขอตัวไปกินข้าวกับไข่น้ำก่อนนะครับบายบายปูนปูน